สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะคะในช่องของชีวัตนะคะวันนี้ชีวัตกลับมาพร้อมกับไกด์สอนเล่นอาชีพ Monk นะคะอาชีพสาย Melee DPS นะคะเป็นอาชีพที่มี condition การตีข้างตีหลังแล้วก็เป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงสำหรับอาชีพ Monk นะคะต้องทำความเข้าใจนิดนึงใครที่เพิ่งเริ่มเล่นอาชีพนี้ตอนแรกอาจจะรู้สึกว่ามันเข้าใจยากนะคะเพราะมันมีหลายท่าแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นวาบขึ้นมาเต็มไปหมดนะคะแต่ว่ายังไงก็ลองดูไกด์นี้ก่อนแล้วก็หวังว่าไกด์นี้จะช่วยให้ทุกคนทำความเข้าใจกับอาชีพนี้ได้มากขึ้นนะคะโอเคค่ะเราไปเริ่มกันเลยนะ เอาละค่ะคุณผู้ชมทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับอาชีพ Monk เนี่ยมีอะไรให้ทำความเข้าใจอยู่ค่อนข้างหลายส่วนเหมือนกันแต่ทันทีที่เราเชื่อมโยงความเข้าใจทั้งหมดของอาชีพ Monk เข้ามาได้แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจอาชีพ Monk ได้มากขึ้นแล้วก็เล่นอาชีพนี้สนุกขึ้นอย่างแน่นอนอันนี้ชีวัตฟันธงนะคะกับตัวเองเลยเพราะว่าชีวัตลองดูแล้วพอเข้าใจแล้วเนี่ยสนุกมากแต่ว่าพอไม่เข้าใจมันก็ไม่เข้าใจนะมันก็ไม่สนุกหรอกโอเคก่อนอื่นเลยนะคะเข้าใจก่อนว่าส่วนแรกของอาชีพ Monk นะคะที่ต้องเข้าใจก็คือส่วนของจักระนะคะจักระคือเกตรูปหัวสิงแบบนี้นะคะมีทั้งหมด5เม็ดนะคะจักระเนี่ยเวลาเรากดนะคะกดเติมจักระให้กดท่าที่ชื่อว่า meditation นะคะ meditation ให้เข้าใจไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเราอยู่นอกไฟนะคะทันทีที่กด meditation เนี่ยจะได้เม็ดจักระครบ5เม็ดทันทีแต่ถ้าเราอยู่ในระหว่างไฟนะคะเรากด meditation เนี่ยจะได้แค่1เม็ดต่อ1ครั้งที่กดนะคะ นอกจากนี้นะคะการเกิดขึ้นของเม็ดจักระเนี่ยเกิดมาจากระหว่างที่เราต่อสู้นะคะระหว่างที่เราวนกด GCD ของเรานะคะจะทำให้เม็ดจักระเนี่ยมันเติมขึ้นมาตาม critical ที่เราได้นะคะอันนี้ก็ให้พึงระทึกไว้ว่าถ้าเม็ดจักระเต็ม5เม็ดเมื่อไหร่นะคะท่า meditation จะเปลี่ยนเป็นท่าที่ชื่อว่า the forbidden จักระนะคะแล้วก็ the forbidden จักระเนี่ยถือเป็น OGCD ของเรานะคะให้กดแทรกระหว่าง GCD ของเราเพราะงั้นเนี่ยให้สังเกตเรื่อยๆนะคะถ้า จักระเต็ม5เม็ดเมื่อไหร่นะคะให้กดใช้ forbidden จักระออกไป โอเคนะคะในส่วนต่อมานะคะให้เข้าใจก่อนว่า combo ของอาชีพ Monk เนี่ยจะเป็น combo แบบง่ายๆนะคะเข้าใจง่าย1 2 3 1 2 3 1 2 3 อย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะคะโดย combo หลักๆของเรานะคะจะมีทั้งหมด6ท่าเซต combo 1 2 3 ของเราทั้งหมด2เซตหลักๆสำหรับการโจมตีแบบ Single Target นะคะ ท่าแรกคือ Butchai นะคะ Butchai ตามด้วย Two Strike แล้วก็ Snap Punch นะคะส่วนอีกเซตหนึ่งคือ Dragon Kick นะคะ Twin Snake แล้วก็ Demolish นะคะจะสังเกตได้ว่าในการตี combo 1 2 3 ของเราเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าฟอร์มอยู่นะคะฟอร์มการตีของอาชีพ Monk จะแบ่งออกเป็น3ฟอร์มเช่นกันจะเห็นได้ว่า combo 1 2 3 ของเราเนี่ยให้จำง่ายๆ combo 1ทุกอันจะเหมือนกันหมดคือฟอร์ม Raptor นะคะ combo ที่2ทุกอันจะเหมือนกันหมดเหมือนกันก็คือจะเป็นฟอร์มเสือนะคะฟอร์ม Crow นะคะแล้วก็ combo สุดท้ายเนี่ยก็คือ Demolish กับ Snap Punch เนี่ยจะเป็นฟอร์ม Oppo Oppo นะคะฟอร์มอีลิงตัวนั้นแหละอ่ะตอนนี้ให้จะเก็บไว้ก่อนว่าเรามีฟอร์มทั้งหมด3ฟอร์มเดี๋ยวค่อยมาทำความเข้าใจกับฟอร์มทีหลังนะคะก่อนอื่นเรามาเข้าใจก่อนว่าใน3ท่าที่เรากด1 2 3 1 2 3 1 2 3ไปเนี่ยเราจะเลือกกด เซต Bushai หรือว่าเซต Dragon Kick นะคะ ให้เราเข้าใจก่อนว่าสำหรับอาชีพ Monk นะคะ จะมี status ที่เราต้องสนใจทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันในการจะเล่น combo นะคะ ส่วนแรกคือ Status Info Conditional Enchantment นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 คือ Status Info Enchantment นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ Target Info Status นะคะ Target Info Status ให้จำไว้ก่อนว่าอันนี้คือ Status dot ของเรานะคะ Monk เนี่ยจะมี 1 ท่าที่เอาไว้ต่อ dot นะคะ อันต่อมาคือท่าที่เป็น enchantment ไอ้2อันเนี้ยที่เป็น status เนี่ย เดี๋ยวชีวัตค่อยๆ อธิบายให้ฟัง โอเค ก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกนะคะว่าเรามีฟอร์มทั้งหมด 3 ฟอร์มให้เล่นใช่ไหมแล้วก็มี combo 1 2 3 เนาะซึ่งฟอร์มแต่ละฟอร์มที่เราเล่นและในบาง combo ท่าแต่ละท่าของเรานะคะ จะได้ status enchantment ขึ้นมา ซึ่งทำให้เราตีแรงขึ้นนะคะ status เหล่านี้จะไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเราตีออกไปโดยที่ท่าเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ควรจะต้องถูกตีนะคะก็คือดูง่ายๆ ตอนนี้ถ้าเราตีออกไปเนี่ยเราจะไม่ได้ status อะไรเลย เพราะมันเป็นท่าที่ยังไม่วิบวิบ ถ้ามันเป็นท่าที่วิบวิบเมื่อไหร่เนี่ยเราถึงจะได้ status ของมันกลับมานะคะ เพราะงั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยให้เรากด form shift ก่อนนะคะ การกดท่า form shift นะคะจะทำให้ทุกๆฟอร์มของเราเนี่ยถูกใช้งานได้ทันที แล้วก็ status ที่เป็น status enchantment boost จากไอ้ท่าต่างๆเนี่ยก็จะ apply ในทุกครั้งที่เรากดด้วย อ่ะ ลองดูง่ายๆ ถ้าเรากด Boost Shine หรือ Dragon Kick นะ ลองดู Dragon Kick นะ เรากด Dragon Kick อย่างนี้ใช่ไหม จะเห็นได้ว่าฟอร์มวิบวิบแบบมันขึ้นมาแล้วเป็นฟอร์มที่ 2 คือฟอร์ม Twin Snake กับ True Strike แต่จริงๆแล้ว Dragon Kick เนี่ยมันควรต้องให้ status เรา 1 อัน แต่เราไม่ได้ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้กดในตอนที่มันอยู่ในรูปแบบฟอร์มของเรา ถามว่าเปิด fight ทำยังไง เราจะเสียฟอร์มไปเลยฟรีๆหรอ ไม่ เราจะไม่ยอมเสียฟอร์มฟรีๆนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้า form shift มันก็เลยเกิดขึ้นมาพอเรากด form shift นะคะ อย่างที่อธิบายไปแล้วทุกฟอร์มจะถูกใช้งานได้ทันทีนะคะ มีระยะเวลาทั้งหมดเท่านี้อ่ะเพราะงั้นเนี่ยระยะเวลาที่เราอยู่ใน formless shift นะคะ ให้เรากดท่า combo แรกคือ Dragon Kick นะคะจำไว้ Monk Single Target นะคะ จะเปิดด้วย Dragon Kick เสมอนะคะ พอเราต่อยเตะ Dragon Kick ออกไปนะคะ จะเห็นว่ามี status โผล่มาหนึ่งอันละเรียกว่า status Leaden Fist นะคะ หน้าตาเหมือนบูชายเลย เพราะว่า status เนี้ยจะทำให้บูชายของเรานะคะ ตีแรงขึ้นทันที โอเค ต่อมานะคะ พอกด Dragon Kick ได้ buff ของบูชายแล้วเนาะ ถ้าต่อไป combo ต่อไปคือ Twin Snake พอเรากด Twin Snake นะคะ จะเห็นได้ว่ามี status โผล่มาอีกอันหนึ่งคือ Discipline Fist นะคะ Discipline Fist จะทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้นนะคะ เพราะงั้นจำไว้ว่าเปิด Dragon Kick เราต่อด้วย Twin Snake นะคะ อันสุดท้ายคือ Demolish นะคะ ทันทีที่เรากด Demolish นะคะ จะได้ dot กลับมานะคะจำนวนทั้งหมดนานทั้งหมด 18 วินาทีนะคะ อันนี้คือ Demolish เนาะ เพราะงั้นจำไว้ทันทีที่เรากด combo แรกนะคะ Dragon Kick Twin Snake แล้วก็ Demolish Demolish ที่ให้ตีหลังนะ อ่ะ ต่อมาจะเห็นได้ว่าหลังจากเซตแรกแล้วเนี่ยให้กด Boost Shine ต่อเพราะเรามี buff Boost Shine ตีแรงอยู่เนาะแล้วก็ Two Strike นะคะ แล้วก็ Snap Punch Snap Punch นี่ให้ตีข้างนะ จะเห็นได้ว่า Discipline Fist เนี่ยกำลังจะหมดลงแล้ว เพราะงั้นเนี่ยให้กลับไป combo เดิมคือ 1 2 เติม status ตรงนี้ แล้วก็ 3 เติม DoT อันนี้ combo ง่ายๆสำหรับอาชีพ Monk นะคะ เพราะงั้นระหว่างที่เล่นไปนะคะ แล้วก็เห็นตัวเลขพวกนี้เนี่ย ก็ให้กดต่อ status แล้วก็ DoT ของเราด้วยนะคะ กรณีของ buff Discipline Fist นะคะ ทันทีที่ต่ำกว่า 5 ให้รีบต่อด้วย Twin Snake นะคะ แล้วก็ Demolish เหมือนกันทันทีที่ต่ำกว่า 5 ให้เริ่ม combo แล้วก็ต่อ Demolish ต่อ DoT นะคะ หลักๆสำหรับ combo อาชีพ Monk จะมีเท่านี้ ง่ายไหมสำหรับ combo พอเข้าใจแล้วว่า status มันเชื่อมโยงกันยังไงเนี่ย ก็จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็เล่นอาชีพนี้ได้ง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ โอเค ส่วนต่อมาจากที่ติดค้างเอาไว้เมื่อกี้ว่าเรามีเรื่องของฟอร์มอยู่นะคะ จากที่เห็นได้ว่าเรามีฟอร์ม Raptor ฟอร์มเสือ แล้วก็ฟอร์ม Oppo Oppo ใช่ไหม ฟอร์ม 1 ฟอร์ม 2 ฟอร์ม 3 นะ ฟอร์มพวกนี้เล่นกับอะไร ให้เราดูก่อนว่ามันจะมีท่าที่ชื่อว่า Perfect Balance แล้วก็ Masterful Blitz นะคะ Perfect Balance ทันทีที่เรากดนะคะ จะทำให้เราสามารถกดฟอร์มอะไรก็ได้อย่างเงี้ย พวกเนี้ยออกมาทันที ซึ่งฟอร์มพวกนี้ทันทีที่เรากดนะคะ มันจะเกิดเป็นเม็ดตรงเนี้ย3เม็ด แล้วพอเรากดเม็ดครบ 3 เม็ดเนี่ย เราสามารถใช้ท่าที่ชื่อ Masterful Blitz ได้ อันนี้คือ Blitz จักระไทยนะ อ่ะ ก็คือฟอร์มที่เรากดไปนั่นแหละ ก็คือ ถ้าเรากดฟอร์มนะคะ จะเห็นได้ว่า Masterful Blitz เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันก็คือ ถ้าเรากดจักระประเภทเดียวกันหมด ก็คือกดฟอร์มเหมือนกันหมดเนี่ย มันจะได้ท่าที่ชื่อว่า Elixir Field ถูกปะถ้ากด 2 ฟอร์มเหมือนกันหมดเนี่ย จะได้ท่า ถ้าเกิดกด 2 ฟอร์มผสมกัน มีท่าไหนมาผสมเนี่ย มันจะได้ Celestial Revolution 3 ฟอร์มนะคะ ก็จะเป็น Racing Phoenix แล้วก็ Phantom Rush อ่ะ ตอนนี้วิธีการกดนะคะจำไว้ว่าเวลาเรากด Perfect Balance นะ ให้กด Dragon Kick ฟอร์มเดียวกันผู้ชาย แล้วก็ Dragon Kick เห็นไหมมันจะมี 3 อันเนี้ยโผล่ขึ้นมา แล้วก็จะได้ท่าที่ว่าElixir Field พอเรากดปุ๊บจะเห็นได้ว่ามีเม็ดตรงเนี้ยโผล่มา 1 เม็ด อันนี้คือเม็ดลูน่านะคะ ต่อมานะคะ พอเรากด Perfect Balance อีกที แล้วเรากดฟอร์มที่แตกต่างกันนะคะ อย่างนี้ 1 2 3 แบบนี้ใช่ไหม เราก็จะได้ท่า Racing Phoenix กลับมานะคะ แล้วพอใช้เสร็จเนี่ย ก็จะได้เม็ดสีขาวก็คือเม็ดโซล่ากลับมานะคะ ถ้าเป็น 2 อันที่บอกไปเมื่อกี้คือ Elixir Field แล้วก็ Racing Phoenix นะคะ ทันทีที่เราปล่อยออกไปเนี่ยจะเป็น AOE นะจำไว้ว่าเป็น AOE ให้จำไว้ว่าเวลาเรากดนะคะ พยายามอย่ากดซ้ำห้ามกดซ้ำเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเรากดพลาดนะคะ damage มันจะตก แล้วเราก็จะตีเบา อ่ะจำไว้แค่นี้พอ ต่อมานะคะสำหรับฟอร์มจบไปแล้ว Perfect Balance ก็เล่นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ และถ้าเรากด Perfect Balance อีกครั้งนะคะเราต่อยอะไรก็ตามออกไปใช่ไหม แล้วเราก็ปล่อย Blitz ออกไปถูกปะ ไอตรง Luna Solar มันจะหายไปแล้ว แล้วเราก็จะเก็บอย่างเงี้ยใหม่อย่างเงี้ยไปเรื่อยถามว่า Luna Solar ทำอะไรได้บ้าง มีผล status อะไรไหม ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น <laughs> คือมันแค่เป็นท่า Blitz ที่ให้เราตีแรง แล้วก็ให้เห็นว่า เอ้ย มันออกมาเป็น combo แบบนี้นะ มันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะงั้นเนี่ยให้จำไว้ว่าเรากดให้ถูกก็พอ กดให้ถูกฟอร์ม เพื่อให้ปล่อยท่า Blitz ที่แรงที่สุดของเราออกมา ถ้าเรากดผิดฟอร์มเนี่ย เราปล่อย Blitz ได้ก็จริงแต่ Blitz เราจะเบา เพราะงั้นเนี่ยก็จำไว้แล้วกันนะว่ากด Blitz ให้ถูก โอเค ส่วนต่อมานะคะ ส่วนสุดท้ายเกือบสุดท้ายก็ได้สำหรับการตีแบบใกล้นะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีท่าอีกท่าหนึ่งที่โผล่มาตรงนี้ ท่า Six Side Star ของเรานะคะ หรือท่า 6 ดาราพิฆาตที่ชีวัตเรียกไว้เนี่ยก็คือ ท่าที่ตีแรงที่สุดของเราค่ะ จากที่เห็นได้ว่า potency สูงสุดของ Six Side Star นะคะ อยู่ที่ 550 เต็มๆเลย แต่ข้อเสียของการเตะ Six Side Star เนี่ย คือทันทีที่เราเตะ Six Side Star นะคะ Recast time ของเราจะอยู่ที่ 4 วินาทีเต็มๆนะคะ ในขณะที่ถ้า GCD อื่นๆของ Monk เนี่ย มันอยู่แค่ที่ประมาณ 2 หรือถ้าใครทำ BIS แล้วเนี่ย ก็อาจจะอยู่แค่ประมาณ 1.8 1.9 เท่านั้นนะคะ คือ Monk เป็นอาชีพที่ตีเร็วมากนะคะ เทียบกับอาชีพอื่นๆนะคะ เพราะงั้นเนี่ย ทันทีที่เรากด Six Side Star นะคะ เราจะ down time อยู่ประมาณ 2 GCD เต็มๆเลยนะคะ ดังนั้นถามว่าเรากด Six Side Star เมื่อไหร่นะคะ จำไว้ค่ะว่า Six Side Star 6 ดาราพิฆาตนะคะ คือถ้าเตะส่งแขกค่ะ เตะเสร็จปุ๊บให้เราเดินถอยออกมานะคะ กรณีที่เราต้องทำ mechanic ใดๆก็ตามนะคะ อาจจะมีบ่อเกิดขึ้นตรงนั้น เราก็เลยเตะ Six Side Star เพื่อที่จะ land combo ที่แรงที่สุดของเรานะคะ แล้วก็ถอยออกมาห่างๆบอส เพื่อให้มันปล่อย AOE ให้เสร็จ แล้วหลังจากนั้นเรากระโดดกลับไปหามันนะคะ ซึ่งท่า gap closer ของ Monk นะคะ ก็คือท่าที่ชื่อว่า Thunder Clap นั่นเอง Thunder Clap นะคะ คือท่า Gap Closer ที่มีเยอะที่สุดในทุกอาชีพของเกม Final Fantasy 14 เลย Monk มีทั้งหมด 3 stack คือเยอะที่สุดแล้ว ไม่มีอาชีพไหนที่มีเยอะไปกว่านี้นะคะสำหรับท่า Gap Closer นะคะ ก็ให้ make use of Thunder Clap นะคะ แต่ให้จำไว้ว่า Thunder Clap นะ ไม่ใช่ท่าทำ damage นะคะ กระโดดเข้าไปหาเป้าหมายได้อย่างเดียวนะ เพราะงั้นเนี่ย Thunder Clap เนี่ยสามารถกระโดดเข้าไปหาเป้าหมายที่เป็นศัตรูก็ได้ หรือเป็นเป้าหมายที่เป็นเพื่อนเราก็ได้นะคะ อันนี้คือกรณี Advanced นะคะ เผื่อใครอยากจะเล่นใน เขาเรียกนะ โหมดที่ advance ขึ้นคืออยากจะตีให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ จนกว่าบอสมันจะร่ายท่าเสร็จแล้วคือจังหวะที่ออกเนี่ยเราก็เลือกเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่เขาอยู่ในจุด save อะค่ะแล้วเราก็ Thunder Clap เข้าไปหาเขาโป้ง จบค่ะแก้ mechanic เรียบร้อยนะคะ แต่ว่า healer อาจจะหัวใจวายหน่อยนะคือเคยทำเหมือนกันทำแล้วแบบ healer แบบ หัวใจวายแล้วเขาก็เหมือนกับแบบ rescue ลงมาแต่จริงๆแล้วคือเราแบบ thunderclap ไปหาเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบตัวลอยหน่อยแบบว่าเอ้ยเราก็จะโดดไปหาเพื่อนคนนี้แล้วก็เราก็โดนกระชากตัวไปจากอีกทางนึงอะไรเงี้ยมันก็ตลกดีนะก็ลองใช้กันดูนะคะสำหรับ thunderclap นะคะ โอเคสำหรับท่าที่เป็น single target ของ Monk หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะมาทำความเข้าใจกับท่าที่เป็นท่า buff ของอาชีพ Monk นะคะ buff ของอาชีพ Monk หลักๆจะมีทั้งหมด 3 ท่านะคะคือท่าที่ชื่อว่า Riddle of Fire Riddle of Wind แล้วก็ Brotherhood นะคะ Brotherhood อันนี้คือ raid buff อันใหญ่สุดของเรานะคะจะ recast time 120 วิอย่างที่เคยสอนในคลิปอื่นๆนะคะ downtime ของไอตัว Raid Y ไม่ใช่ raid buff ของเพื่อนทุกคนนะคะจะอยู่ที่ 2 นาทีทั้งหมดนะคะในทุกๆอาชีพ เพราะงั้นเนี่ยให้เรา land Brotherhood หลังจาก GCD ที่ 4 นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า Monk เนี่ยมันตีเร็วใช่ป่ะมันตีได้แบบ2 1.1 จุดกว่าวิก็คือตีเสร็จแล้วอย่างเงี้ยในขณะที่เพื่อนคนอื่นอ่ะเขาแบบโอ้โหกว่าเขาจะตีเสร็จอ่ะเขาต้องใช้ทั้งหมด3 GCD เพราะว่าGCD หนึ่งเขาจะใช้ประมาณ 2.5 อะไรเงี้ยกว่าเขาจะตีเสร็จอ่ะเขาตีกันไป3 GCD แล้วเขาก็ปล่อย raid buff แล้วในขณะที่เราอ่ะตีเร็วเพราะงั้นเนี่ยเราเพิ่มเข้าไปอีก1 GCD นะคะเป็น4 GCD แล้วเราก็ค่อยกด Brotherhood นะคะอันนี้ให้จำไว้สำหรับการกด วิธีการกด Brotherhood ของอาชีพ Monk นะคะ ต่อมานะคะ Riddle of Fire กับ Riddle of Wind นะคะ Riddle of Fire จะมีระยะ cooldown อยู่ทั้งหมดที่ 60 วินาทีนะคะ ในขณะที่ Riddle of Wind อยู่ที่ 90 วินาทีนะคะ Riddle of Fire เนี่ยให้กด on cooldown เสมอนะคะ มันจะทำให้เราตีแรงขึ้น 15%ในขณะที่ Riddle of Wind เนี่ยก็ให้กด on cooldown เหมือนกัน เพราะจะทำให้ auto attack เนี่ยdelay 50%นะคะ เพราะงั้นเนี่ย ลด delay ลง 50%นะคะ เพราะงั้นให้กด on cooldown นะคะสองท่านี้จำไว้ มันมาเมื่อไหร่ให้กดทันทีนะคะ อันนี้คือ 3 ท่า buff หลักๆ ของอาชีพ Monk นะคะยังไงก็ให้ make use แล้วก็ให้กด on cooldown ไปเรื่อยๆ เนาะ โอเค ต่อมานะคะ เราจะมาทำความเข้าใจกับส่วนของ AOE อาชีพ Monk นะคะ AOE อาชีพ Monk ก็เล่นไม่ยากค่ะ เข้าใจง่าย เล่นเหมือนเดิมคือกด combo 1 2 3 1 2 3 นะคะโดยชีวัตเนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้ก็คือ Shadow of Destroyer อันที่ 1 นะคะ Four Point Fury แล้วก็ Rock Breaker นะคะ อันแรกพอเรากด Shadow of Destroyer นะก็จะเป็น combo 2นะคะ แล้วก็ combo 3 ซึ่ง 3 ท่านี้ก็มีฟอร์มเหมือนกับไอ้3ท่าตรงนี้เลยเป๊ะๆ ฟอร์ม Raptor ก่อน แล้วก็ฟอร์มเสือ แล้วก็ Oppo Oppo นะคะ โอเค ตอนนี้เวลาเรากดท่าไอ AOE พวกนี้ลักษณะการทำงานของ Perfect Balance ก็ทำงานเหมือนกัน ก็คือถ้าเรากด Perfect Balance นะคะ แล้วเรากด combo 1 2 3 ของ AOE นะคะ ก็จะได้เม็ดสีขาวกลับมานะคะ เช่นเดียวกันกับการเก็บเม็ดสีดำนะคะ คือกด Perfect Balance แล้วก็ combo ที่เป็นฟอร์มเดียวกันนะคะ ก็จะได้เม็ดกลับมาหลักการทำงานเหมือนกันเป๊ะๆเลยค่ะสำหรับ AOE ต่อมานะคะในส่วนของจักระ AOE นะคะจักระอย่างที่เห็นแล้วเมื่อกี้หลักการเดียวกันเลยคือพอครบ 5 นะคะ แทนที่เราจะปล่อยท่าที่ชื่อว่า The Forbidden Chakra นะคะ ให้เปลี่ยนไปปล่อยท่าที่ชื่อว่า Enlightenment แทนนะคะ ซึ่ง Enlightenment จะการยิงตรงๆออกไปนะคะ ไม่ใช่ combo รอบตัวนะ เป็น combo แบบแนวเส้นตรง อันนี้คือท่าสำหรับ AOE ของ Monkey นะคะหลักๆก็มีเพียงเท่านี้เองง่ายไหมสำหรับอาชีพ Monk หลังจากเข้าใจแล้วว่า status ต่างๆ มันมีความเชื่อมโยงกันยังไงเนี่ย ชิว่าหวังว่าหลังจากนี้ทุกคนจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นสำหรับอาชีพ Monk แล้วก็เล่นอาชีพนี้ได้สนุกมากขึ้นเหมือนที่ชิวะเล่นแล้วชิวะรู้สึกว่าแบบมันสนุกมากจริงๆนะคะโอเคสำหรับส่วนสุดท้ายก่อนที่จะจบไกด์อาชีพ Monk นะคะคือท่าอีก 3 ท่าสุดท้ายของเรา มันทรานะคะทันทีที่เรากดนะคะจะทำให้รัศมีเพื่อนทุกคนที่อยู่ในปาร์ตี้ของเรานะคะที่อยู่รอบๆเนี่ย heal แรงขึ้นคือได้รับผล buff จากมันตราของเรานะทำให้เขารับ heal ได้แรงขึ้นนะคะอีกตั้ง 10% เลย ในขณะที่ท่า Riddle of Earth นะอันนี้คือท่า เขาเรียกว่า mitigate ของเราก็ได้อะเป็นของตัวเราเองนะคะทันทีกด Riddle of Earth นะคะจะขึ้นมาทั้งหมด3 stack ให้กดนะคะทุกๆ GCD ที่ land ออกไปนะคะจะทำให้ผลของ Riddle of Earth เนี่ยหายไปนะคะแต่ว่า ก็กดไปเถอะค่ะถือว่ากดแล้วก็ช่วยให้เรารับ damage จาก monster ลดลง 20% แถมมีตั้ง3 stack จะกดแล้วกดอีกก็ได้คือถ้ามันแบบแรงจริงๆไม่ไหวก็กดไปเถอะสำหรับ Riddle of Earth นะคะอันสุดท้ายคืออนาถมันนะคะถามว่าอนาถมันกดบ่อยขนาดไหน ไม่บ่อยแต่ถามว่ากดไหมกด สำหรับใครที่ต้องการที่จะไปสู่ขั้น Advanced นะคะสำหรับอนาถมันนะคะอนาถมันจะทำให้ท่า Discipline Fist ของเราเนี่ย ไม่ใช่ท่าผู้ผิด Status Discipline Fist ของเราเนี่ยมันคงอยู่ที่ 15 วิตลอดไปนะคะจนกว่าเราจะออกจากอนาถมันนะคะโอเคจำได้ไหมว่า Discipline Fist อยู่ตรงไหนเวลากด Dragon King นะคะ Twin Snake จะให้ Status ที่ชื่อว่า Discipline Fist ของเราออกมานะคะกรณีที่ Downtime ของเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เราตีมอนไม่ได้นะคะแต่เราต้องการจะกดแล้วก็จะเก็บ Discipline Fist ไว้เนี่ยให้กดท่าที่ชื่อว่าอนาถมันนะคะมันจะทำให้ Discipline ของเราเนี่ยอยู่ที่ 15 วิอย่างเงี้ยจนกว่าเราจะออก Status ของอนาถมันนะคะอันนี้คือการ make use ท่าอนาถมันนั่นเองนะคะโอเคหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ combo ทั้งหมดของอาชีพ Monk นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วว่ามันเล่นยังไงแล้วก็เข้าสู่ YouTube กันเถอะค่ะทุกคนไป let's go และสุดท้ายก่อนจบคลิปนะคะขอฝากเพจโพยลงดันไว้ตามเดิมนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบไกด์สอน Monk นะคะอย่าลืมไปกดไลค์เพจให้ชิวาด้วยนะคะเพจเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ fight ต่างๆสำหรับผู้เล่น นรกแห่งแสงนะคะใครลืมอะไรก็กดเข้าไปดูไกด์ได้นะคะมีไกด์สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยเช่นกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่อง YouTube ให้ชิวาด้วยค่ะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์จริงๆเจอกันในยุทธภพค่ะ บ๊ายบาย